ทุกคนมาพบกับเกมซูเปอร์โกอีกแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้ ผมจะมาเล่นให้ทุกคนฟัง เอ้ยเล่นให้ทุกคนดู แล้วผมก็จะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังด้วย มันมีอยู่วันหนึ่ง ผมกับเพื่อนเล่นเกม แล้วมีเพื่อนของพี่ชายผมเขามากวน ใช่ คือ พอเขามากวนแบบ สามผมกับเพื่อนผมอีกสองคนหัวร้อนมากจน ผมไปจดชื่อเขาในสมุดของผม แค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราเล่นกันต่อ เป็นเรื่องก็สั้นๆนะครับ จังหวะนี้ส่งให้โรนัลโด โรนัลโดเลี้ยงหลบมา ส่งให้ ไอ้ฟ้าก็ปั่นโค้งเข้าโก ก็มาเต้นเยอะเย้ย โรนัลโดสตั๊ดสวยนะ สตั๊ดอะ เอามาดิปัจจุบันคุณมันไม่เจอผมหมอน้อยเจ้าทำเลยก็ดื้อมาก็ดื้อกับ โอ้ มันยากมากเลยนะ อย่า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  สู้สู้ เออ เออ เนี่ยยิงเข้าได้แล้ว เออ สู้รองเท้าสตั๊ดสวยมากเลยเนี่ยสวยสวย Go ไม่เอาไม่เอา เออ ยังออกทำไม อุ้ยทุกคนทุกคน โอ้เมื่อกี้ เออ เออ โอ้ โอ้
Hey, what's up guys, Ali here, back with another video. So in today's video, I'm going to show you how to play PS4 on your mobile.
เนี่ยมันเนี่ย โรนัลโด โอเค อีกตาเดียวครับทุกคน ถ้าตานี้ผมชนะผมจะปิดคลิปเลย เพราะว่าผมต้องไปทำการบ้านแล้วก็ไปเล่นเกมกับเพื่อนต่อ ถ้าผมทำเสร็จแล้วอ่ะ โอ้โหแป๊บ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  เออเลี้ยงเข้าไปเองเลย เออ ถ้าผมยิงไม่ได้ผมเป็นเกย์ โอเค ผมเกย์ โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เอ้ย จะเล่นให้ดูก่อน เดี๋ยวถ้าผมยิงเข้าโกมจะเอาโรนัลโดยิง
Hey! Nope.
บ๊ายบายทุกคน